นิมิตมงคลอันยิ่ง พระคณาจารย์หลายรูปได้กล่าวว่าพิธีการสร้างพระเครื่องในครั้งนี้เป็นพิธีมงคลใหญ่ยิ่ง ท่านผู้ใดทางไสยศาสตร์หลาย หลายท่านได้กล่าวว่าเห็นจะไม่มีพิธีไหนทำได้เสมอเหมือนเหมือนครั้งนี้อีก ได้เป็นที่ เป็นที่เกิดความปิตินะฮะปิติกัน อ่ามันจะอ่านยากหน่อยเพราะตัว ตัวหมึกต่างๆมันเริ่มจางแล้ว มันเริ่มจาง นะฮะ ก็สิ่งที่เขาบันทึกไว้นะมันมีหนังสือมีอะไรอยู่นะนะครับนะฮะ อ่ะมันก็เป็นเรื่องจริงแล้วกันนะฮะเป็นเรื่องจริงแล้วกันใครว่าไม่จริงก็เอาหลักฐานมานะฮะ และคราวนี้ คราวที่แล้วผมได้เปิดคลิปให้เพื่อนๆดูไปครั้งหนึ่งนะฮะผมก็ อยากจะให้เพื่อนๆได้ได้ลองดูอีกสักครั้ง อ่าซึ่ง อ่ะครั้งนี้จะเป็นคลิปที่เต็ม และเห็นภาพชัดมากอยากให้เพื่อนๆลองพิจารณาดู
ชาติไทยยืนยงคงความเป็นเอกราชอยู่ได้จนตราบเท่าทุกวันนี้ก็ด้วยความกล้าหาญของบรรพบุรุษผู้พร้อมที่จะสละชีวิตและเลือดเนื้อเป็นชาติพลีจับอาวุธเข้าต่อต้านศัตรูผู้รุกรานอย่างห้าวหาญองอาจ ในการรบทัพจับศึกชายชาติทหารย่อมนิยมมีเครื่องรางของขลังไว้ประจำตน อย่างน้อยก็เพื่อเป็นกำลังใจเป็นสวัสดิมงคลแก่ตนเอง สำหรับพุทธศาสนิกชนทั้งหลายก็มักมีพระเครื่องประจำไว้เป็นมิ่งขวัญแก่ตนทุกครั้งที่จับดาบและศาสตราวุธเข้าป้องกันชาติบ้านเมือง พระเครื่องจะมีความศักดิ์สิทธิ์เพียงไรนั้นเชื่อกันว่าย่อมแล้วแต่ว่าพระเครื่องนั้นได้สร้างขึ้นอย่างถูกต้องตามตำรับขนบประเพณีโบราณครบถ้วนเพียงใด และได้ใช้ไปในทางดีมีประโยชน์เพียงใด ในบรรดาพระเครื่องซึ่งประชาชนเชื่อถือศรัทธากันว่าศักดิ์สิทธิ์นักนั้นก็มีพระเครื่องซึ่งสร้างในสุภมงคลดิถีฉลอง ยี่สิบห้า พุทธศตวรรษรวมอยู่ด้วย การสร้างพระเครื่องตามแบบฉบับตำรับประเพณีโบราณต้องมีเกจิอาจารย์ประกอบพิธีปลุกเสกลงเลขยันต์เพื่อให้ขลังเกิดความศักดิ์สิทธิ์โดยครบถ้วน การสร้างพระเครื่องฉลอง ยี่สิบห้า พุทธศตวรรษได้กระทำเป็นพิธีใหญ่ยังไม่เคยปรากฏมีมาแต่กาลก่อน
ชัดป่ะพี่ดูดิ ชัดป่ะ
ในการพิธีซึ่งมีขึ้นที่วัดสุทัศน์เทพวรารามระหว่างวันที่ เก้า ถึงวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อย นั้น พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชองค์อัครศาสนูปถัมภกเสด็จพระราชดำเนินไปทรงประกอบพิธีเททองและพิมพ์พระเครื่อง
เพื่อนๆสังเกตดีๆนะ เครื่องมือที่บอกว่าเป็นเครื่องปั๊มนั้น เป็นเครื่องมือปั๊มอะไร
เมื่อเสด็จเข้าสู่สถานที่พิธีหน้าพระอุโบสถแล้ว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเททองหล่อพระพุทธรูปทองคำแล้วทรงพิมพ์พระเครื่องฉลอง
นี่คือเครื่องปั๊มเครื่องพิมพ์นะไม่ใช่เครื่อง
ยี่สิบห้าพุทธศตวรรษเป็นปฐมฤกษ์
ไม่ใช่เครื่องปั๊มเหรียญนะ
ระหว่างนั้นโหรลั่นฆ้องชัยเจ้าพนักงานประโคมสังแตรและดุริยางค์ สมเด็จพระราชาคณะและพระราชาคณะ
อ่า
ยี่สิบห้า รูปเจริญชัยมงคลคาถาพระมหาราชครูศรีวิสุทธิคุณหลั่งน้ำสัง เมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินกลับแล้วพระสงฆ์ยี่สิบห้ารูปเจริญพระพุทธมนต์ต่อไป แล้วพระคณาจารย์ผู้ทรงคุณซึ่งทางราชการได้คัดเลือกนิมนต์มาจากทั่วราชอาณาจักรร้อยแปดรูปเข้าในพิธีมณฑลนั่งปรกปลุกเสกสรรพสิ่งของบรรจุพุทธาคมต่อไปตลอดคืน พระเครื่องซึ่งสร้างในโอกาสฉลอง ยี่สิบห้า พุทธศตวรรษมีอยู่สามแบบคือพระเนื้อชินอันประกอบด้วยโลหะพุทธาคมซึ่งพระอารามต่างๆทั่วราชอาณาจักรได้ลงเลขยันคาถาส่งมาให้
เนื้อชิน
ผสมกับเศษชนวนหล่อพระในพิธีอื่นๆแบบหนึ่ง
อ่า
พระเครื่องทองคำซึ่งมีแบบลักษณะขนาดและพิธีสร้างเช่นเดียวกับพระเนื้อชินแต่ทำด้วยทองคำหนักองค์ละประมาณหกสลึงอีกแบบหนึ่ง ส่วนอีกแบบหนึ่งเป็นพระผงผสมด้วยเกสรดอกไม้ร้อยแปดอย่างผสมกับดินหน้าพระอุโบสถจากพระอารามต่างๆทั่วราชอาณาจักรและผงพุทธาคมซึ่งบรรดาพระอาจารย์มอบให้มารวมทั้งพระผงต่างๆของโบราณและของพระอาจารย์ต่างๆที่ได้สร้างไว้แต่โบราณกาลด้วย ระหว่างพิธีสร้างพระเครื่องที่วัดสุทัศน์เมื่อปี สองพันห้าร้อย ได้มีปรากฏการณ์อันน่าอัศจรรย์บังเกิดขึ้นหลายประการเป็นการแสดงถึงความศักดิ์สิทธิ์ของพระเครื่องฉลอง ยี่สิบห้า พุทธศตวรรษ ดังเช่นเมื่อตอนใกล้พลบค่ำวันที่
เนี่ยงานหล่อ
สิบ กุมภาพันธ์ขณะที่กำลังประกอบพิธีหล่อแผ่นโลหะซึ่งบรรดาพระคณาจารย์มอบให้มาใช้ผสมหล่อพระเครื่องอยู่นั้นได้ปรากฏเหตุอัศจรรย์ขึ้นคือมีตะกรุดเงินกับแผ่นเงินลงยันหลายชิ้นหาละลายไปด้วยความร้อนเช่นที่ควรจะเป็นไม่แม้ช่างจะได้สุมไฟอยู่เป็นเวลานานกว่าสามชั่วโมง
หล่อพระเครื่องอยู่นั้น อืม
นอกจากนั้นในตอนใกล้เที่ยงวันรุ่งขึ้นได้มีฝนตกลงมาอย่างหนักเป็นที่น่าอัศจรรย์ บรรดาผู้ไปร่วมในพิธีพากันถือว่าเป็นสุภนิมิตมงคลอย่างยิ่ง พระเครื่องฉลอง ยี่สิบห้า พุทธศตวรรษจึงเป็นที่สักการะอย่างสูงของพุทธศาสนิกชนทั้งปวงซึ่งท่านควรจะมีไว้ประจำตัวเพื่อเป็นมิ่งขวัญเป็นสวัสดิมงคลปลอดพ้นจากสรรพภัยพิบัติทั้งปวง
อ่า ชัดเนาะเพื่อนๆก็ลองไปย้อนดูนะหลังจากไลฟ์เสร็จว่า มันมีสักคำหนึ่งไหมที่มัน มันให้ความหมายว่า ปั๊ม มันมีสักคำไหมที่ให้ความหมายว่าปั๊มพระเนื้อชิน คือคำว่าเนื้อชินเนี่ยมันเป็นการผสมเขาถึงเรียกว่าเนื้อชิน พอผสมเข้าไปเนี่ย มันมันก็อย่างที่บอกแหละมวลสารก็ชัดเจนทั้งบันทึกของทางวัดทั้ง วิดีโอนะฮะโฆษณาหรือภาพยนตร์โฆษณาของทางราชการ อ่าตอนนั้นน่ะถ้าใครเข้าไปดูหนังนะ อ่าก็จะมี อ่าภาพยนตร์โฆษณาเนี้ยก่อนหนังฉาย นะฮะกำลังบอกว่าอะไรเป็น เอฟ ซี คุณโอ๊ตเหรออ่ะฟังไว้ก็ดีงั้นผม ช่วยถามหน่อยคำถามที่ผมถามไปทั้งหมดเมื่อกี้ทำกระบอกยังไงลงกระสาบปิดแล้วเปิดยังไอชื่อที่บอกว่ามีลงบัมก็สืบไม่ได้หาไม่ได้วันนี้ไปถามหน่อยว่า โลหะเนี่ยเอามาปั๊มเหรียญได้ยังไงนะฮะโลหะเก่ามันปั๊มเหรียญไม่ได้นะฮะหรือคุณจะเถียงว่า โลกศาสตร์ปิดก็เปิดได้ โลหะเก่า วิทยาศาสตร์บอกปั๊มเหรียญไม่ได้คุณก็บอกปั๊มได้ นะตะไบไม่สามารถทำปั๊มกระบอกได้คุณก็บอกว่าปั๊มได้ นะ ไม้ไม่สามารถแทงนะตัวกระบอกได้คุณก็บอกว่าแทงได้อย่างนี้เหรอ
ไปตามหน่อยฝาก
<laughs> ไปตามหน่อยฝากฝากคำถามไปนะฮะอ่ะหนี้สินเหรอ หนี้สินสองล้านนะโธ่คนแบบนี้จะไปอะไรกันเลย ขนาดเขาบอกว่าเมื่อก่อนนะเขาเขาออกมาพูดเห็นว่าลาม่าของคุณ รุจนครสวรรค์มั่งแล้วล่าสุดนี่ลาม่าของคุณต้อมนครสวรรค์นะฮะก็เป็นหนี้เป็นสินกันอ่าแล้วก็มาเขาก็ออกมาบอกว่าเมื่อก่อนนะเขาก็เป็นหนี้สี่สิบล้านนะฮะ
อืม
อ่าแต่เขาก็บอกว่าเดี๋ยวนี้เขาใช้หมดแล้ว อ่าก็เลยฝากบอกคุณโอ๊ตว่ายังเหลืออีกสองล้านนะอืม ไหนๆก็สี่สิบล้านก็ยังใช้หมดแล้วสองล้านคงไม่เยอะเท่าไหร่นะอ่าพี่อู๋สวัสดีครับมา พี่สุรพงษ์โสดาบันนะพี่อู๋เองนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูพระวันนี้มั่งดีกว่านะฮะ อ่ะวันนี้ผมจะให้ดูยี่สิบห้าศตวรรษแบบลงกล้องให้ดูด้วยว่า ยี่สิบห้าศตวรรษเนี่ยเวลาลงกล้องเนี่ยเขามีมวลสาร เขามีมวลสารอยู่ในเนื้อพระนะเพราะว่าเขาได้ใส่ชนวนมวลสารนะตั้งร้อยกว่ากิโลนะ อ่า
อาจารย์โทรศัพท์มันสั่นมันไหว
อ่ามันอยู่ละ ร้อยกว่ากิโลนะ อ่ะ วันนี้ผมจะให้ดูทั้งหมดสามเหรียญ นะอันนี้เป็นเป็นความรู้นะไม่ได้มาขายนะ เป็นความรู้หมดสามเหรียญ นะเหรียญเนี้ย เหรียญเนี้ยไม่ต้องเถียงเลยว่าปั๊มไหมดูตาเปล่าก็รู้เนาะก็เห็นอยู่แล้วนะ อ่าว่าเป็น ว่าเป็นเหรียญหล่อแน่นอนไม่ใช่ปั๊มนะฮะบางคนบอกปั๊มหรือเปล่านะฮะอ่าเนี่ยหล่อนะชัดเจนเนี่ยเนี่ย นะฮะ นี่คือการประกบใน ในงานหล่อของปีพศสองพันห้าร้อยนะฮะ ก็เรียกว่ามีการพัฒนาเรื่องของตะเข็บที่ค่อนข้างจะเห็นว่าตรงขึ้นนะฮะการผ่า เทียนการผ่าแว็กมันก็พัฒนาขึ้นไปนะ อ่า เสร็จแล้ว ในเรื่องของ อ่าพิมพ์ทรงนะฮะนี่ เดี๋ยวชี้นิดหนึ่ง ชี้สักนิด ไม่บอกว่ามนุษย์ต่างดาวลงมาสร้างด้วย ง่ายดี นะฮะ ไปหาดิ ไปหาชื่อดิ ห้างเต็งเซ็งอ่ะ ไปหาดิ พี่ไม้ไปหายันยันที่แล้ว นะฮะ ไม่มีครับ ไม่มีครับ ที่คุณไวยชโลกุลน่ะ นะฮะ คุณไวยชโลกุลน่ะ เอาเครื่องปั๊มเหรียญโดยการซื้อจาก เอ่อเพาะช่างมาน่ะ
ก็ใช่
แล้วก็เริ่มโรงงานปั๊มที่พศสองพันห้าร้อยยี่สิบหกเนี่ย อ่า ทำไมไม่เอามาพูดกัน รู้ป่ะ เพราะว่า มันเพิ่งเริ่มปั๊มตอนนั้นไง
ใช่
มันนานเกินไง มันหลัง สองพันห้าร้อย ไปแล้วไง
อ๋อไอ้ไอ้ที่นั่นเขาก็ขายไปแล้วด้วย
เออ ใช่ แล้วก็มัน มันไม่เอามาพูดกัน เพราะว่า อ่า
โป๊แตกเลย
เขาเรียกว่าข้อแรกคือมัน มันไม่ตรงกับที่มันต้องการ คืออายุไม่ได้
อืม
ข้อสองคือคุณไวยชโลกุลเนี่ย อ่า ลูกหลานเขาเนี่ยเขายังมีอยู่
เขายังมีอยู่
เขายัง เขา เขาเรียกว่าประวัติเขาชัดเจนนะ ในงานพิธีเพลิงศพเนี่ย เขาเขียนไว้ชัดเจนว่า เขาทำงานปั๊มเหรียญมายังไง
อืม
ซื้อเครื่องปั๊มมาจากไหนนะฮะเพราะฉะนั้น
มีชัดเจน
มีชัดเจน มันเลยไม่เอานามสกุลเนี้ยมา มาพูดถึง อ่า
อื ม
แต่ไอ้พวกอมราพรตึกดิน อ่า ไอ้ไอ้ห้างทองเมื่อกี้อ่ะ
มรปก
ไอ้แท็กซี่เฮงอะไรน่ะ แล้วก็จาถานารุปกรณ์เนี่ย อันเนี้ยมันไม่มีอยู่จริง
อืม
คือจารุปกรณ์คือนามสกุลพระราชทาน แต่จาถาน่ะมันไม่มี
อืม
อ่า จาถานารุปกรณ์เนี่ยมันไม่มี มันมีแต่จารุปกรณ์เป็นนามสกุลพระราชทาน เพราะฉะนั้นชื่อที่มันพูดมาทั้งหมดนะ ฟังนะ ที่คุณ ที่คุณบอกว่าคุณโอ๊ตพูดอะ ชื่อทั้งหมดที่เอ่ยมาเนี่ย ไม่มีจริงๆ คือไม่มีในสายระบบทะเบียนราษฎร์ อืม ไม่มีเลย ไม่มีจริงๆ นะฮะ ไอ้ที่มีจริงไม่เอามา แล้วเขาทำอาชีพนี้อยู่ด้วยนะ คุณไวยชโลกุลเนี่ย ลูกหลานเขาก็ยังอยู่นะฮะ ประวัติเขาก็ชัด แต่ไม่เอามาพูด เออ เพราะเขาพูดเลยว่าเขาเพิ่งซื้อเครื่องมาจากเพาะช่าง กว่าจะได้ปั๊มเหรียญในพศสองพันสอง อ่า เรียกว่า ห้าร้อยยี่สิบ กว่า อ่า อันดับแรกนะครับ เหรียญนี้นะครับ เพื่อนๆดู เหรียญยี่สิบห้าศตวรรษ เพื่อนๆดู ดู ดูหลังตรงนี้ ดู เหรียญยี่สิบห้าศตวรรษ เพื่อนๆดู ดู ดูหลังตรงนี้ เพื่อนๆจะเห็นเนื้อที่เป็น เรียกว่า เอ่อ ต้องใช้คำว่าเป็นแท่งอยู่ข้างในอีกที เป็นลิ่มนะฮะ ลักษณะเป็นลิ่ม นะ เป็นเนื้อปูดขึ้นมาเห็นไหม อ่า แต่ถ้าเป็นของเก๊ เดี๋ยวผมหาของเก๊ก่อน เก๊ของเก๊มีมั่งไหม ของเก๊มีมั่งไหม เดี๋ยวปั๊ม ของเก๊จะเป็นอย่างนี้ มันจะแบน มันจะไม่มี
มันจะเป็นแอ่งเป็นแอ่งไปเลยใช่ไหมครับ
เป็นแอ่งไปเลยอ่ะมันไม่ปูดไม่มีเนินปูดขึ้นมาอันนี้คือของเก๊อ่าอันนี้คือลิ่มลิ่มที่เขาตอกลงไปเป็นโค้ดโค้ดหรือหล่อน่าจะเป็นโค้ดนะดูแล้วน่าจะตอกลงไปอันนี้คือของแท้จะเป็นลิ่มขึ้นมาอย่างนี้อ่าอ่านี่คือหนึ่งแล้วนะสองตรงเนี้ยจะตั้งอ่าเนี่ยตรงเขาเรียกอะไรอ่ะรัศมีเนี่ยอ่าตรงตรงที่เป็นรูปบัวเนี่ยเป็นบัวรัศมีเนี่ยมันจะตั้ง
อ๋อรัศมีครับ
อ่าจะตั้งข้างหลังเนี่ยจะตั้ง
เป็นเส้นเส้นชัดเจน
อ่าแล้วเนี่ยเนี่ยผมสันนิษฐานว่าเนี่ยคือเนื้อเงินนะ
อืม ชินเลย
ผม ชินเงินนะเพราะว่าข้อแรกมันไม่เหมือนชินตะกั่วเนี่ยนี่คือตะกั่วอ่านี่ตะกั่วอ่าแต่เนี่ยชินเนี้ยผมว่าเนี่ยชินเงินแต่ว่าถามว่าแล้วทำไมมันไม่สีแบบเงินแบบแบบสุกจ๋าไปเลยล่ะอ่าเป็นสีเงินเงินแบบแบบเนี้ยแบบนี้เอ้ยไม่ใช่แบบนี้แบบแบบแบบนี้นี่เนี่ยเป็นสีเงินเงินอย่างนี้ไปเลยล่ะอ่าเพราะว่าผมมองว่าการผสมโลหะนะฮะทั้งหมดนะฮะในชินเงินเนี่ยรวมทั้งเนื้อตะกั่วเข้าไปด้วยเนี่ยสร้างเป็นล้านๆเนี่ย
ครับ
ก็น่าจะเป็นเนื้อชินไม่ใช่เนื้อแบบไม่ใช่เนื้อเงินจ๋าอันนี้คือการสันนิษฐานผมนะอ่าเดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ทีหนึ่งแต่ผมว่าอันเนี้ยคือชินเงินแล้วเหรียญเนี้ยเป็นเหรียญหล่อแบบว่าชัดอยู่แล้วนะเนี่ยเป็นเหรียญหล่อชัดอยู่แล้วนะเถียงไม่ออกอันนี้เพราะฉะนั้นเพื่อนๆลองสังเกตว่าเหรียญหล่อเนี่ยเขาหล่อได้สวยไหมเนี่ยเขาหล่อได้สวยไหมสวยเขาหล่อได้สวยเลยนะฮะชัดเจนมากเนี่ยนี่คือพระใช้นะถ้าไม่ได้ใช้ก็จะสวยกว่านี้อ่าแต่เพื่อนๆดูว่าจำเป็นต้องมีไอ้อะไรนะกระแสโลหะอะไรนั้นผมไม่สนใจแล้วนะเรื่องกระแสโลหะเพราะว่าหลักฐานในในการบันทึกแล้วก็คลิปวิดีโอเนี่ยมันชัดเจนอยู่แล้วว่าเป็นงานหล่อแต่ที่สำคัญที่จะทวนคำตอบให้เพื่อนๆมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้สำหรับ ยี่สิบห้า ศตวรรษนะฮะคือเพื่อนๆเข้าใจนะทำไมผมถึงพูดเรื่อง ยี่สิบห้า ศตวรรษเพราะว่าข้อแรกคือคนเล่นเยอะนะมีกลุ่มเล่นนะ
เยอะครับเยอะมี
มีคนมีคนเล่นเยอะมาก
เล่นตรงก็มีเยอะ
มีสายตรงเยอะมากแล้วผมไม่รู้ไอ้คำว่าสายตรงนะมันตรงตรงหรือคดนะฮะตรงหรือคดหรือบิดเบือนแล้วผมไม่รู้นะแต่ว่ามีคนเล่นเยอะมากแล้วพระเนี่ยเป็นพระที่เอ่อเรียกว่าพิธีใหญ่มากๆนะฮะพิธีใหญ่มาก
แล้วพระเจ้าพระเจ้าอยู่หัวเป็น
อ่า เป็นประธานน่ะ
ทาน
คราวเนี้ย นอกจากเรื่องเหล่านั้นแล้วเนี่ย ยี่สิบห้าศตวรรษเนี่ยเป็นไม้บรรทัดวัดเรื่องของเหรียญที่ถกเถียงกันมานานว่าหล่อหรือปั๊ม วันนี้ถ้าเรามีเอ่อเขาเรียกว่ามีหลักฐานขนาดนี้ เพื่อนๆก็ต้องเริ่มเอะใจแล้วว่าขนาดเหรียญยี่สิบห้าศตวรรษเนี่ย เขายังหล่อเลย แล้ว เหรียญก่อน สองพันห้าร้อย เนี่ย มันจะปั๊มได้ยังไงเหรียญคณาจารย์นะ นะฮะมันจะปั๊มได้ยังไง นะฮะ เพราะว่าในเรื่องชนวนมวลสารนะฮะเอกสารต่างๆเนี่ยมันชัดมาก คราวนี้เดี๋ยวผมจะทวนคำตอบอย่างนี้ครับ เหรียญเนี้ย ถ้าเพื่อนๆเชื่อแล้วว่าเป็นงานหล่อเชื่อแล้วว่าเป็นงานแท้เชื่อแล้วว่าเป็นงานจริงเนี่ย บอกเลยว่าอย่าเพิ่งเชื่อ จนกว่าจะได้เห็นหลักฐานที่อยู่บนเนื้อองค์พระ กายภาพที่อยู่บนพระองค์นี้ นะฮะถึงจะเชื่อผมได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าเป็นงานหล่อจริงๆถึงเพื่อนๆจะเห็นหลักฐานขอบตรงนี้แล้วนะฮะอ่าหรือหลักฐานที่เป็น เอกสารหรือว่าคลิปวิดีโอแล้ว ก็อย่าเพิ่งเชื่อผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ จนกว่าจะได้เห็นความจริง เพราะว่าผมภูมิใจเสนอมาก ขอบคุณพี่สมพงษ์มากครับตรวจการ ราชการนะฮะของกระทรวงการคลังนะฮะได้มอบเหรียญนี้ไว้ให้ผมนะฮะ ก็เรียกว่าอาจารย์หนึ่งจะได้พี่เขาบอกว่าอาจารย์หนึ่งจะได้ให้ความรู้คนให้มันกระจ่างสักที เห็นแล้วก็รู้สึกแย่นะฮะในการที่บิดเบือนกัน นะฮะก็ขอบคุณพี่สมพงษ์มากๆนะฮะ อ่ะคราวนี้ เดี๋ยว ทุกคนจะได้เห็นกายภาพตรงนี้ซึ่งมันชัดมากนะฮะแล้วก็มวลสารที่ ตามบันทึกว่าได้ใส่ไว้เนี่ย ในนี้ก็มีครบ นะฮะในนี้ก็มีครบในเหรียญนี้นะ อ่ะจะได้เข้าใจกันสักทีแล้วจะได้เอาองค์เนี้ย เป็นบรรทัดฐานเป็นองค์ครูแล้วก็เป็นตัวเป็นตัวเทียบนะฮะในเหรียญอื่นๆนะฮะให้เพื่อนๆได้พิจารณากัน